สวัสดีครับผมเล็ก สุรินทร์ครับวันนี้เราจะมาแกงบวบใส่ปลาดุกครับใส่ผักกะแยงครับนี่ครับมีผักปังนิดนึงครับใส่ไปด้วยครับว่าเอาของมาจากตู้เย็นนะฮะที่มันเหลือๆนะฮะกำลังล้างผักอยู่นะฮะประมาณออมบวบนะครับนี่ครับล้างผักให้สะอาดอยู่นะครับมาหั่นบวบกันนะครับนี่ครับบวบหอมนะครับหั่นมาฮะแกงปลาดุกกันนะครับครับตัดออกครับที่เน่าครับแฉลบแฉลบครับนี่ครับแฉลบแฉลบนะครับแกงปลาดุกหรือแกงอ่อมบวบใส่ปลาดุกนะครับใส่ผักกะแยงครับทำแบบบ้านๆนะครับใส่ข้าวคั่วไปหน่อยนึงนะครับนี่พอเราหั่นเสร็จนะครับนี่เลยครับเพื่อนครับท่านผู้ชมครับเรา <coughs> มาล้างปลาดุกกันครับปลาดุกเราจะซื้อมาแช่แข็งไว้ครับตุนอาหารไว้ช่วงโควิดนะครับนี่ครับมาล้างก่อนให้ละลายน้ำแข็งนะฮะ <coughs> เราแช่ฟิตไว้นะฮะช่วงโควิดแช่ฟิตไว้เลยนะฮะซื้อมาเราจะมาล้างสะอาดนะฮะนี่ครับเพื่อนๆนะครับเราก็มาตำแกงกันครับนี่ครับเทียมครับเทียมมีตะไคร้นะฮะตะไคร้มีพริกแห้งครับแห้ง
ใส่เกลือยัง
ใส่เกลือนิดหน่อยนะฮะเลยครับนี่ครับใส่เกลือแล้วก็จะมาตำให้แหลกกันนะฮะตำไปเรื่อยนะฮะพอละเอียดหยาบๆแล้วครับเราก็ใส่หอมแดงไปเลยครับนี่ครับใส่หอมแดงไปเลยแล้วก็ตำนะฮะ นี่ครับละเอียดประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องละเอียดมากครับหยาบๆนะครับ เดี๋ยวเรา ไปตั้งน้ำ ในกระทะเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับเราใส่น้ำไปเลยนะฮะ นี่ครับตัวน้ำ น้ำพริกไม่ต้องเยอะนะฮะ น้ำไปเลยแล้วรอให้น้ำเดือดสักพักเราก็จะใส่ เครื่อง เครื่องแกงนะฮะ ใส่เครื่องแกงไปเลยครับ ผู้ชมครับ นี่ใส่ไปเลย ครับ ล้างเลยครับ ล้างสาดนะครับ ล้างครกสักหน่อยนะครับล้างล้างครก สักหน่อยนะฮะ แบบบ้านๆนะแกงแบบบ้านๆนะครับ นี่ครับ รอน้ำ เดือด สักพักหนึ่งนะครับ ครับสูตรผมใส่ขนอสักก้อนนะครับปุ๊บนี่นะครับ นี่พอน้ำเดือดนะฮะ จะเริ่มต้นให้เดือดสักพักก่อนนะครับ เราก็จะใส่ปลาดุกไปเลยนะฮะ นี่ครับใส่ปลาดุกไปเลย ปลาดุก วันนี้ซื้อมาครึ่งโลนะครับ ประมาณครึ่งโล สี่สิบห้าสิบบาทครับ แล้วก็เราจะปรุงไปเลยนะฮะ เพราะพวกปลาจะสุกง่ายนะฮะ นี่ครับ บวบ เราจะใส่ลงไปเลยฮะ ผงนัวนะฮะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยนะฮะนี่ครับ นัวครับ นี่ครับเดือนครับท่านผู้ชมครับ น้ำปลาร้าไปเลยนะฮะ จะปรุงไปเลยนะทีเดียวนะฮะ นี่ครับ ปลาร้านะครับ มาจากสุรินทร์นะฮะ สุรินทร์เลยครับปลาร้านี่ครับ นี่ครับ ร้านนี้หอมอร่อยมากครับ อืมปลาร้ามาจากสุรินทร์นะฮะท่านผู้ชมครับ นี่เราจะแกงแบบอีสานแบบลาวๆกินนะฮะ แกงแบบบ้านๆนะครับ หรืออ่อม อีสานเรียกว่าอ่อมบวบครับ ใส่ปลาดุกใส่ บวบใส่ผักขะแยงนะฮะ พอดีมีผักปังเหลือนะฮะเรามาผสมใส่ด้วยครับ ดีครับเราใส่น้ำปลาร้าแล้วครับเราใส่บวบไปเลยนะฮะ ใส่ไปเลยครับ เราจะปรุงให้รสจัดก่อนนะฮะเดี๋ยวเราใส่บวบ บวบจะทำให้ จืดน้ำแกงจืดด้วยนะฮะ เราจะปรุงรสจัดไปนิดนึงเดี๋ยวบวบจะทำให้น้ำแกงจืด ใส่บวบ นะครับบวบ ใส่ผักปังไปเลยนะฮะ นี่ครับเพื่อนผักปังนะฮะ นี่ ปังไปเลยวันนี้เราผสมครับ แกงผักผสมกันนะครับที่มันเหลือจากตู้เย็นครับ รอเดือดสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวก็ใส่ผักขะแยงกันครับ น่ากินไหมครับเพื่อนๆท่านผู้ชมครับ น่ากินมากครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ บวบก็เริ่มเปื่อยแล้วนะครับเราจะใส่ผักขะแยงไปเลยนะครับนี่ครับผักขะแยงครับ ขะแยงต้นหอมไปเลยครับ นี่แหละทีเด็ดครับหอมผักขะแยงฮะ นี่ครับ นี่ครับใส่ผักขะแยงไปเลย อืมคนนิดหน่อยนะฮะ หอมมากเลยครับ ท่านผู้ชมครับ แกงปลาดุกใส่บวบใส่ผักขะแยงครับนี่ครับ หอมมากครับหอมผักขะแยงครับผักขะแยงเป็นยาด้วยครับ แกงแบบอีสานครับหรือเป็นอ่อมปลาดุกใส่บวบด้วยนะก็ได้ครับ แล้วแต่จะเรียกนะฮะ นี่ครับ ตบท้ายด้วยเราจะใส่ข้าวคั่วนิดหน่อยนะฮะ ข้าวคั่ว น้ำข้นๆหน่อยนะครับ น้ำข้นๆ คั่วไปเลยครับ น้ำเข้มข้นนะฮะ นี่ ไป โอเคนะครับพอแล้วนะ หอมข้าวคั่วด้วยนะครับน้ำเข้มข้นครับ แกงแบบอีสานนะ นี่ครับ อืมน่ากินมากครับคุณผู้ชมฮะ อืม นี่ครับ โอเคครับสุกแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูนะฮะเพื่อนๆฮะ เพื่อนเราจะมาชิมให้ดูนะฮะนี่ครับ ชิมครับ สดน้ำดูก่อนนะฮะสดน้ำดูก่อน อืม ข้นมากครับหอมผักกระแยงครับ หอมข้าวคั่ว ชิมบวบครับ อืม อร่อยมาก อร่อยมากครับ อืม อืมปลาดุก เข้มข้นมากครับ นัวมาก นี่ครับปลาดุกครับ ชิมดูครับชิ้นใหญ่ครับ อร่อยมากนัวมากครับ อีกคำหนึ่งครับชิมให้ดูครับ แกงแบบบ้านๆนะฮะ คำโตๆครับ อร่อยครับอร่อยมากนัว โอ้ยครับฝากคลิปด้วยนะครับ ช่วยกดกระดิ่ง subscribe ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ